น
สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับวันนี้ฮะผมจะมาสอนทุกคนออกกำลังกายกันครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับซัมเมอร์เพื่อนวัยรุ่นออกกำลังกายครับ มา อะไรวะบอกให้มันเล่นให้หน่อยโอ้ยอะไรเนี่ยอยู่ไหนวะ แจ็คยังเห็นเมอร์ปะ
เมื่อนอนอยู่นั่นว่า
เออ โอ้โห ดูสภาพ เออ เราจะไปถ่ายวัยรุ่นไง
อยู่ไปไง ไปแล้วเนี่ย
ไปอะไรล่ะกูกูเรียกมึงแล้วเมื่อกี้ กูสาห์เดินมาเรียกเนี่ย เอาเฮ้ย
อืม
ลุกออกมา
ไปไปไปถ่ายถ่าย
สภาพนี้เหรอเมื่อ
อืม
แฮงค์แล้วจะถ่ายยังไงวะเนี่ย โอ้โห กินเหล้าขะคุ้งเลย เอางี้ถ่ายถ่ายใหม่เลย สวัสดีครับผมเอกกี้วัยรุ่นในตำนานครับวันนี้ฮะผมจะมาบอกวิธีแก้แฮงค์ให้ทุกคนที่นิยมความแฮงค์นะครับเรามาดูกันที่ว่าผมจะมีวิธียังไง ถึงจะแก้แฮงค์ได้ครับไปดูกันครับ เอาละครับเรามาดูวิธีแก้แฮงค์วิธีที่หนึ่งครับว่าจะเป็นวิธีไหน ไปไหนแล้ววะ เอาเป็นว่าไม่ต้องบอกมันแล้วกัน ไปทำให้มันกินเลยแล้วกัน จะได้เรื่องไหมว่าวันนี้เอาละครับ และของของเราก็มาละอาหาร เครื่องดื่ม แก้แฮงค์ มาอืม อ่ะลุกขึ้นมา
โอ้ยจะช่วยได้เหรอ
อะไรนะ
จะช่วยได้เหรอ
โหสภาพมึงเนี่ยไม่มีอะไรช่วยได้นะพูดจริงๆ แล้วนี่อะไรใส่เสื้ออะไรของมึงเนี่ยใส่เสื้อดีๆ
อืม อืม
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ขนมปังกระเทียมแก้แฮงค์
แล้วก็มาวางกับพื้นโต๊ะเนี่ยนะ
อ่ะมีแอลกอฮอล์ในท้องไงไม่เป็นไรหรอก ทำไม
อะไรเนี่ย
ขนมปังกระเทียม
โอ้โห
อ่ะน้ำ
เอะ
เอกน้ำ โอ้โห
เฮ้ย น้ำอะไรเนี่ย
เป็นน้ำสูตร สุดยอดมหาปลัยโคตระ แก้สาก
ไม่ต่างไง โอ้
ดีขึ้นป่ะ
โหไม่ใบอ่ะไม่ดีขึ้นเลยเอก
พี่มีอีกวิธีหนึ่งวิธีสุดท้าย
อะไร
เชื่อพี่ดี
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวเหรอ
นอนก่อนได้ไหม
ไม่อ่านอนเหรอ
ฮะ
อ่านอนใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
นอนเหรอ
โอ้โห ขอนอนหน่อยไม่ไหวจริงๆไม่ไหวก็มึงแล้วเนี่ยเอก มึงตบอยู่ได้เจ็บปะเนี่ย
สั่งไหม
มาต่างกันเนี่ยมาเอาอะไรมา
อ่าสั่งมาทำงานไปทำงานเร็ว
มา ทำอะไรมาทำอะไร เอ๊ะ อะไร